สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้ทีมงานกำลังเตรียมที่จะขึ้นแผงโซล่าเซลล์นะครับผมเซตนี้ นะครับผมเซตนี้ทั้งหมด4แผงนะครับผมอันนี้แผงอยู่ข้างล่างนะครับผม วันนี้ขึ้นไปแล้ว1แผงครับอันแผงที่2กำลังขึ้นไป ตัวชุด แผงคือทีนี้เราใช้ของ mono half cell นะครับผม mono half cell 400 วัตต์นะครับ วันนี้ไฟออกดีครับขับปั๊ม submerse นะครับ submerse 1,100 วัตต์ 1.5 แรงนะครับผมแรงครึ่งนะครับ วันนี้ที่จะดันขึ้น ด้านหลังโซลาร์เซลล์นะครับ เราออกแบบมาสำหรับโครงสร้างรับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับ ข้างบนนะครับงาน สวยๆเลยนะครับผมแข็งแรงแน่นอนครับผมอันนี้ลมแรงมากนะครับวันนี้ แต่ว่าเราก็ ค่อยๆขึ้นนะครับ วันนี้อาศัยว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับลมค่อนข้างแรงนิดนึง นะครับ เราจะค่อยๆดันขึ้นไป ค่อยๆ ขยับนะครับผมแผงค่อนข้างเปราะบางนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นกระจกนะครับดังนั้นเราก็ทำด้วยความระมัดระวัง ครับขึ้นงานวันนี้เรา มืออาชีพแล้วนะครับ เราทำงานชำนาญแล้วนะครับ นั้นถ้าเกิดช่างใหม่ๆก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับของเราก็มี safety มีอะไรอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยมันต้องให้วันละเป็นพันอะต้อง
พอกันนะครับนี่ครับนี่ อย่างดีนะครับผม สวยงามนะครับโครงสร้างก็ แข็งแรงสวยงามนะครับเราวางเพจวางอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะพ่นสีเคลือบกาวาไนท์อีกชั้นนะครับโครงสร้างนี่เป็นเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดนะครับ วางเพจเคลือบกาวาไนท์แข็งแรงเลยนะครับ งานดีงานคุณภาพแน่นอนครับผม โครงสร้างประกันงานทรุดตัว5 ปีนะครับตัวแผงรับประกันไฟออก25 ปีนะครับผม แล้วแต่ คอนเซ็ปต์ครับ ขั้นต่ำเรารับประกัน20 ปีนะครับไฟออกไม่รับประกันแตกนะครับ ติดตั้ง สวยงามแข็งแรงนะครับผมนี่เป็นโคกหนองนาเลยนะครับผมลูกค้าเลยสวยๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมงานแท้งน้ำหอสูงงานสวยๆนะครับผมติดต่อเราเข้ามาได้ครับผมโคราชโซล่าเซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 ครับผมเราพร้อมให้บริการและก็พร้อมให้คำปรึกษา